สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Google กับ OpenAI นะครับว่าใครเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าในงานเปิดตัว Google I O ที่ผ่านมานะในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเหมือนกับระเบิดลงไปที่ OpenAI เลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็เชิญชวนกันมาคอมเมนต์กันนะครับว่าเอ๊ะเราคิดเห็นว่า OpenAI หรือว่า Google เนี่ยใครจะชนะในศึก เอ ไอ นี้นะครับทีนี้สำหรับงานเปิดตัว Google I O เองเนี่ยมันก็มีหลายสิ่งขึ้นมานะครับโดยเฉพาะหลายเรื่องเลยนะที่เกี่ยวกับ เอ ไอ อย่างเช่นการเปิดตัวของ Gemini Pro นะที่เป็นเวอร์ชัน สองจุดห้า เนี่ยเรียกได้ว่า across กระดาน benchmark ทั้งหมดนะหมายถึงว่าชนะทุกๆกระดานเลยนะครับผมไม่ไม่ว่าจะเป็น OpenAI DeepSeek หรือว่าจะเป็น Claude เนี่ยก็สู้ Google ตัวนี้ไม่ได้นะครับและนอกจากนั้นเนี่ย Google ก็ไม่ได้ทำแค่ แอล แอล เอ็ม แบบทั่วๆไปอย่างเดียวนะครับ ยังสร้างตัว Image Generator นะอย่าง Imagen โฟร์ นะ ตอนที่ผมใช้ Imagen เวอร์ชันแรกเนี่ยโอ้โห ภาพที่สร้างออกมานี่เรียกว่าไม่ได้เรื่องเลยดีกว่านะ เหมือนกับตอนที่เราใช้ Gemini เวอร์ชันแรกครับจำได้ไหมครับ ที่ว่าตอบคำถามผิดๆถูกๆอยู่ แต่เพียงไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับ ก็ catch up หรือว่าตามคู่แข่งของเขาเนี่ยทันแล้วนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นยังมีเปิดตัวเจ้า Veo นะก็คือ Veo เวอร์ชันใหม่เลยเวอร์ชันสาม แล้วก็คือตัวสร้างวิดีโอนะครับ และยังมีตัวโปรแกรม Flow อีก แล้วก็มี Deep Research โอ้โหทำให้เราสามารถ Search across แบบเจ้าตัว Gemini เนี่ยใส่ข้อมูลเข้าไปปุ๊บ ไป search ในเว็บต่างๆ ได้ด้วยนะครับ แบบนี้ก็สุดยอดไปเลยทีเดียวนะและยังมีโปรเจกต์อื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่น Try On ลองเสื้อผ้าได้นะแล้วก็โปรเจกต์ Astra เนี่ยก็คือเปิดกล้องแล้วก็ใช้ เอ ไอ ในการแนะนำในการทำสิ่งต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เรียกว่าในปีนี้ และนอกจากนั้นยังมีโปรเจกต์อะไรอีกนะ Google เอ็กซ์ อาร์ นะ เอ็กซ์ อาร์ ก็คือแว่นนะ แว่นแบบที่เราใส่ แล้วก็มีภาพอยู่ข้างในนะ เป็นแว่น เอ็กซ์ อาร์ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของงานเปิดตัวทีนี้ พอมาพูดถึงการสู้กันกับ OpenAI บ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง OpenAI เนี่ยได้ฐานผู้ใช้ไปก่อนนะ เพราะว่าเปิดตัวเจ้า แอล แอล เอ็ม ที่เป็น ChatGPT เนี่ยก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ผู้ใช้งานเนี่ยพอมันเปิดเจ้าแรกคนก็ไปใช้ ChatGPT กันละสัดส่วนมากนะครับ ส่วน Gemini เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม Early Adopter ที่ชอบเปลี่ยนเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนใช้ Gemini ดูบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนแรกมันก็เปิดตัวมาแล้วไม่ค่อยดีด้วย ก็เลยเป็นที่กระแสที่ติดลบมากกว่าที่จะเป็นกระแสที่เป็นบวกนะครับ Google ก็เลยเก็บอันนี้ไว้ในใจก่อนนะครับ เก็บไว้ในใจมาหลายปีเลย แล้วค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงวันนี้ระเบิดลงตุ้มเลยทีเดียวนะ ชนะทุกกระดานนะ เจ้า เอ ไอ ของ Google ที่เป็น Gemini สองจุดห้า Pro ตัวนี้นะครับ แต่ว่าราคาก็ Gemini Ultra เนี่ยก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ เดือนละหมื่น เอาแบบเท่าเท่ากับ OpenAI แบบแพ็กเกจสูงสุดเลย นอกจากนั้นเนี่ย Claude ก็ยังเปิดตัวแบบ Claude โฟร์ ตามมาด้วยนะครับ แต่ว่ายังสู้ Google ไม่ได้นะ แต่ว่าที่มันต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุนครับที่ใช้ทำนะ OpenAI กับ Google เนี่ยมีความต่างกันอย่างหนึ่ง OpenAI เนี่ย ใช้วิธีการเอาเงินทุนจากนักลงทุนมา แต่ว่า Google เนี่ยใช้วิธีการเอาผลกำไรของตัวเองเนี่ยมาลงทุนต่อนะครับ บริษัทที่มีกำไรอยู่แล้ว เวลาที่มาลงทุนพัฒนาเพิ่มเนี่ยมันย่อมจะสายป่านยาวกว่านะ มากกว่าบริษัทที่เป็นทุนของนักลงทุนอย่างเดียว เพราะว่า OpenAI เองเนี่ยตั้งแต่เปิดมานะยังไม่ได้กำไรเลยนะครับ ผู้ก่อตั้งเนี่ยรวยหุ้น แต่ว่าบริษัทเนี่ยยังไม่มีกำไร นะอันนี้ก็จะเป็นความต่างของ Google กับ OpenAI อย่างหนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าเกิดแข่งกันไปนานๆมากกว่านี้เนี่ย OpenAI อาจจะเพลี่ยงพล้ำได้ถ้ายังไม่สามารถสร้างกำไรได้นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็เอาเงินทุนของนักลงทุนเนี่ยไปซื้อบริษัทนู้นบริษัทนี้หลายบริษัทเลยทีเดียวนะครับ ต้องรอดูว่าเขาจะทำอะไร อ่าอันนี้คือประการที่หนึ่งนะ Google ปะทะ OpenAI ในเรื่องเงินทุนเนี่ย Google เอาเงินกำไรมาลงทุน OpenAI เอาเงินจากนักลงทุนนะครับ การที่สองก็คือ Product กับ Ecosystem ครับ Google เนี่ยมี Product เยอะมากนะ YouTube ก็ของ Google นะ Gmail ก็ใช่ Google Workspace อีกนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ Google เป็นต่อ เพราะอะไร เพราะว่า ในส่วนของเจ้าตัว YouTube เองนะก็มีข้อมูลที่เป็นวิดีโอเยอะเลย Google ก็จะใช้ข้อมูลนี้ ไปสร้างเจ้าตัว Video Generator เนี่ยก็ใช้เรียนรู้ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อีเมลนะก็เรียนรู้ในเรื่องของการสนทนาทำให้ Gemini เนี่ยหรือว่า เอ ไอ ของ Google เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาได้นะครับ และนอกจากนั้นยังมีฐานข้อมูลใน Search Engine อีกนะ ก็คือฐานข้อมูลของเว็บต่างๆ นั่นเองนะก็เอามา feed ให้กับ เอ ไอ เรียนรู้เนี่ยมันก็จะได้ผล ส่วน OpenAI เนี่ยเนื่องจากไม่มี Product ของตัวเองนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็ access Gmail ไม่ได้นะ ก็จะมีข้อมูลที่น้อยกว่า Google อยู่แล้วนะครับเพราะ Google เนี่ยเขาเก็บมาเก็บข้อมูลเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วอะครับ แต่ว่าไอตัว OpenAI เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเก็บข้อมูลเริ่มต้นเมื่อไหร่ แต่ว่ายังไงก็น้อยกว่า Google แน่นอนนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยวิดีโอ YouTube ใหม่ๆ Google มาก่อนนะ OpenAI เนี่ยเข้าไปอ่านทีหลัง นะครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลในอีเมลเนี่ยที่ OpenAI ไม่มีแต่ Google มี แล้วที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นท่าไม้ตายเลย Google เขามี Android กับ Chrome ครับ Chrome เนี่ยคนใช้กันเยอะมากนะที่ใช้เป็นเว็บเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็นในมือถือ หรือว่าจะในเดสก์ท็อป แล้วก็เจ้าตัว Android เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ มือถือมากกว่าครึ่งโลกเนี่ยก็ใช้ Android กันทั้งหมดเลย ดังนั้น Google เนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยอยู่นะว่าผู้ใช้งานมีพฤติกรรมยังไง รวมถึงการผลักดัน เอ ไอ เข้าไปสู่อุปกรณ์นั้นมันง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ในเมื่อ Google เนี่ยมี Android ใช่ไหมครับเขาก็ผลัก Gemini เข้าไป โดยที่อาจจะมากับเครื่องเลยก็ได้นะ หรือว่าทำให้มันโหลดง่ายขึ้น หรือทำให้มันเข้ากับซอฟต์แวร์ได้ดีกว่า เอ ไอ ของเจ้าอื่นๆได้นะครับ อย่าง OpenAI เนี่ยเขาไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มี Product แต่ว่าเห็นว่าตอนนี้ไปซื้ออย่างซื้อ Windsurf ซื้อ Product ของ Jonathan Ive ที่มาจาก Apple นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะสร้าง Product อะไรออกมาต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่ Google มีแต่ OpenAI ไม่มีนะครับ ก็คือในส่วนของ Product นั่นเองนะ Product กับ Ecosystem ซึ่งยาวๆเนี่ยผมว่ายังไง Google ก็ชนะ OpenAI ในจุดนี้แน่นอนนะครับ แค่ Android กับ Gmail เนี่ยก็กินไปครึ่งโลกแล้วนะครับผม ต่อมาจะมีในส่วนของความสามารถของ เอ ไอ อีกนะครับ เท่าที่ผมลองดูกับตัวเลยนะ เวลาที่เราเขียนโค้ดหรือให้ เอ ไอ ช่วยเขียนโค้ดเนี่ย มันจะมี สาม ค่ายหลักที่แข่งกันอยู่ก็คือ Gemini นะครับ OpenAI แล้วก็ Claude นะครับ ก่อนหน้านี้นะผมใช้เจ้าตัว Claude Sonnet เวอร์ชัน สามจุดเจ็ด เนี่ย ดีมากเลยนะครับผม แต่ตอนนี้พอมาใช้ Gemini สองจุดห้า Pro เนี่ยผมคิดว่ามันเก่งกว่านะ แล้วก็ที่สำคัญมันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้คนใช้หรือคนไม่ใช้ เอ พี ไอ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือราคานั่นเองนะครับ Google เอ พี ไอ ของที่เป็น เอ ไอ เนี่ย Gemini เนี่ย ราคามันถูกกว่าเจ้าอื่นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปปะทะกับโมเดลที่อยู่ในรุ่นที่ใกล้เคียงกันนะครับ เจ้า Google เนี่ยราคาถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วน OpenAI กับ Claude Claude นี่ค่อนข้างแพงนะ Claude ผมไม่ค่อยพูดถึง เพราะว่า Claude เนี่ยเป็นบริษัทที่เล็กกว่า OpenAI นะครับ แล้วก็ถึงว่า เอ ไอ มันจะดีกว่า แต่ว่าต้นทุนเนี่ยเขาน้อยกว่านะครับ แล้วก็เขาไม่มี Product อย่าง Google ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกำไรเนี่ยผมยังไม่ได้สืบมานะครับ แต่ว่าในฝั่ง OpenAI เนี่ยกำไรเนี่ยยังไม่มีแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าเอามาสู้กันจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้นะ Google เนี่ยซุ่มมานานนะครับ ซุ่มมานานที่จะเปิดตัวเจ้า Google ไอ โอ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ผมคิดว่าเขาจะนำไปใช้ใน Product ต่างๆของเขาแบบ รวมตัวกันนะครับ อย่าง Google เนี่ยก็เปิดตัวโปรเจกต์มากมายนะ ก็จะมี Product อย่างเช่นนอกจาก Product Search ก็มี Google Stitch ที่เอาไว้สร้างดีไซน์ Copy ไป Figma เลย อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ แล้วก็มี Google ก็จะมีสร้างโปรแกรมนะอย่างเช่น Firebase Code อย่างเงี้ยเขาก็เอามาสร้างโค้ดโปรแกรมได้นะครับ แบบนี้มันก็มีโดยที่ไม่ต้องซื้อมาจากเจ้าอื่น นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า OpenAI เนี่ยไปลงทุนด้วยการซื้อมาจากเจ้าอื่นแบบแพงๆนะครับต้องแพงอยู่แล้วนะ อย่างเช่นไปซื้อ Windsurf มาอย่างเงี้ย Windsurf เนี่ยตอนก่อตั้งเนี่ยเขาก็สั่งสมมาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าจะขายเนี่ยเขาต้องขายให้มีกำไรนะ มันก็เลยต้องขายแพงนะครับ Windsurf ก็คือไอตัว เอ ไอ สำหรับเขียนโปรแกรมสำหรับ Vibe Coding นะตัวหนึ่งที่ดีเลยนะ อาจจะไม่ต้อง Vibe Coding ก็ได้นะครับ ก็เป็นการ coding ปกติแล้วใช้ เอ ไอ ช่วยก็ได้ ตรงนี้เนี่ยถ้า OpenAI ยังเอาเงินไปลงทุนแบบนี้อยู่ และก็ไม่มี Product ที่ทำกำไรเนี่ยผมว่าในอนาคตเนี่ย OpenAI อาจจะเอาชนะ Google ได้ยากครับ แล้ว Google ก็จะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งอีกครั้ง ตอนนี้ต้องยอมรับก่อนนะว่าในโลกของ เอ ไอ เนี่ย ChatGPT เนี่ยมาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเพราะเข้ามาก่อนนะครับ คนก็เข้าไปใช้ก่อน มันก็เลยมีฐานผู้ใช้เยอะขึ้น แต่ตอนนี้นะครับไม่แน่ เพราะว่า Gemini เนี่ยเขาก็ให้ User ของ Google เนี่ยทุกคนเนี่ยใช้ได้ฟรีแล้วแบบตัวพื้นฐานนะครับ ส่วนตัว Pro เนี่ยในบางแพ็กเกจราคาถูกกว่า OpenAI ด้วยนะครับ คนก็อาจจะเปลี่ยนใจจาก OpenAI ไปใช้ Gemini ก็ได้ เพราะอย่าลืมนะครับว่าคนกลุ่มที่เข้าไปใช้ ChatGPT ในกลุ่มแรกๆเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนใจเสมอครับ เมื่อมีของดีมา โดยเฉพาะยิ่งฟรีและก็ดีด้วยก็เปลี่ยนใจเลยนะครับ ไม่ยาก แต่ถ้าเกิดว่ามันต้องเสียตังค์เนี่ยก็อาจจะลองคิดไว้หน่อยนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ลองสมัครเดือนเว้นเดือนอะไรอย่างนี้นะ เดือนไหนใช้ก็จ่ายตังค์เดือนไหนไม่ใช้ก็ไม่จ่ายตังค์ทีนี้ก็อาจจะเปลี่ยนได้นะ เดือนไหนใช้ OpenAI เราก็ลองใช้ดู แต่ถ้าเกิดว่าเดือนไหนเนี่ยสมมุติว่าเดือนนี้อ่ะ Gemini มาแรงเว้ยลองเปลี่ยนไป Gemini ดู ดูซิว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะที่สำหรับคนที่เสียตังค์นะก็อาจจะจ่ายเป็นรายเดือนก่อน เพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะเราใช้ตัวไหนแล้วมันดีกว่ากันนะครับโดยสรุปนะครับสำหรับผมเนี่ย Google ปะทะ OpenAI Google น่าจะมาแรงกว่านะครับถ้าเกิดว่า OpenAI ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะยังไม่สามารถทำกำไรได้ แล้วยังไม่มี product แบบเป็นชิ้นเป็นอันที่จะไปสู้กับ Google นะครับอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับ แล้วถ้าท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับชมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราไว้นะครับ แล้วกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ